INN Dara News.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดารานิวค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์พร้อมกับอัปเดตข่าวสารของเหล่าซุปตาในวงการบันเทิงไทยค่ะไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันประบวนทิพย์สุขันธตุลหรือว่าทิฟฟี่นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะก็สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ที่จานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่อง หกสิบสอง บางกอกชาแนลค่ะ รวมไปถึงในเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็น นิว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ แล้วก็แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะสำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้ค่ะ ข่าวข่าวของเหล่าซุปตาคนไหนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมบ้างเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกกันที่ข่าวของพระเอกหนุ่มๆพอร์ซ ศรัณนั่นเองค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เพิ่งได้รับบาดเจ็บจากการขับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คว่ำนั่นเองค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตถึงอาการว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็พร้อมลุยงานละครแล้วนั่นเองค่ะส่วนทางด้านของสาวเมย์ พิชนาฎค่ะที่ล่าสุดเนี่ยก็ยังคงมีหนุ่มปริศนาตามส่งดอกไม้ให้นั่นเองค่ะ ซึ่งสาวเมย์ก็ยืนยันว่าไม่ใช่หนุ่มปาล์มอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ห่วงทางด้านของเพื่อนสนิทอย่างสาวแป้งที่เพิ่งจะเลิกลากับสามีไปนั่นเองค่ะส่วนทางด้านของสาวเกรซ กาญจน์เกล้าค่ะที่ล่าสุดเจ้าตัวก็หวนรับงานละครหลังจากที่พักนานไปกว่า สิบ เดือนเพื่อลุยธุรกิจค่ะ แล้วก็ปัดเป็นสาวเนื้อหอมมีหนุ่มรุมจีบ แล้วก็ยืนยันว่าสถานะหัวใจตอนนี้ยังโสดสนิทค่ะปิดท้ายกันที่หนุ่มเพชร ฐกฤตค่ะที่ล่าสุดเนี่ยแฟนๆก็ลุ้นให้กิ๊กนอกจอกับสาวปางนั่นเองค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็บอกว่าสถานะความสัมพันธ์นั้นเป็นเพียงแค่พี่น้องกัน แล้วก็เปรยๆว่าตอนนี้กำลังคุยอยู่กับสาวนอกวงการนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ข่าวของหนุ่มพอร์ซ ศรัณเลยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าตัวเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถบิ๊กไบค์คว่ำนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเลยทีเดียวค่ะ จนแพทย์เนี่ยต้องสั่งห้ามพักสั่งให้พักงานกว่าหนึ่งเดือนค่ะ ล่าสุดค่ะหนุ่มพอร์ซก็ออกมาอัปเดตอาการความคืบหน้าให้แฟนๆได้ฟังกันตอนนี้อาการดีขึ้นเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ไอ้เรื่องภายในก็มีนิดหน่อยครับไอ้ไอ้พวกมันจะมีอวัยวะที่ช้ำข้างในแต่ตอนนี้หายหมดแล้วเหลือกระดูกเพราะว่ากระดูกมันหักเยอะใช่
ไอ้ที่
สมานไม่เต็มร้อยฮะเพราะว่านี่มันเพิ่งผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งหมอเขาบอกประมาณสามเดือน
ไอ้ใส่เหล็กตรงไหนบ้างไหมคะ
ไม่มีใส่เหล็กเลยครับโชคดีว่าไม่มีใส่เหล็กไม่ต้องผ่าตัดแต่ว่าไอ้จุดที่หักอ่ะมันมันจะทำให้เราปวด ถ้าเรายืนนานๆหรือว่าทำอะไรหนักๆใช่เพราะมันหัก สะบักแขนเนี่ยหนึ่งเออลืม
ตาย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 
เปลี่ยนข้างก่อน
คือไม่
สะบักสะบักแขนหนึ่งซี่โครงสี่แล้วก็หลังสองใช่ปอดทะลุนะฮะ ตับช้ำครับ กรวยไตช้ำด้วย
รวย
กรวยไตกรวยไต
หัวใจช้ำเลยพอ
แต่ยังอยู่ครบนะฮะยังไม่มีอะไรขาดนะครับ เออ ตกใจมากเลยครับตื่นมานี่คำอย่างแรกเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่
คือมันเป็นอาการแค่ด้านในที่แบบ
ละข้างในเนาะ
สาหัส
ข้างในฮะส่วนส่วนใหญ่เป็นที่เนี่ยหลังมากกว่าเวลาผมยืนนานหรือว่า บางทีเข็นรถอย่างเงี้ยมันจะปวดหลังไม่ก็คงจะต้องพักนะครับแต่จริงๆแล้วปกติผมไม่ได้เป็นคนขี่บ่อยอะไรอยู่แล้วคือเรานานๆขี่ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเข็ดไหมกับการขับบิ๊กไบค์
เข็ดไหมก็เข็ดครับนิดนึงครับอืมแต่ปกติมันไม่ค่อยได้ขี่อยู่แล้วไง
พอจากผู้ชาย
พอ พร้อมถ่ายครับแต่ว่าถ่ายซีนบูไม่ได้
อ่า
ใช่ก็หมอเขาบอกว่าให้พักประมาณสองถึงสามเดือนน่ะ
ค่ะส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้ตอนนี้หนุ่มพอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็มีข่าวว่าสาวกิฟออลีแล้วก็หนุ่มบูมปิยบิวขออภัยค่ะหนุ่มบูมปิยพันธ์ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ะแต่ว่าทางหนุ่มพอสเนี่ยก็โพสต์ข้อความผ่านไอจีว่าไม่อยากจะคบหากับคนสร้างภาพก็เลยยิ่งทำให้คนจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์กับสาวกิฟที่ตอนนั้นมีปัญหากันอยู่ค่ะงานนี้หนุ่มพอสจะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อ๋ออ๋อตอนแรกๆผมมันเบลอๆอยู่ไม่ค่อยรู้เรื่องใครไปเยี่ยมมา
อืมแต่ว่าเขาก็ไปเยี่ยมเราเนาะ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมครับไปเยี่ยม
พอหลังจากนั้นเราก็ขึ้นไอจี ข้อความข้อความหนึ่ง
ไม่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 น่าจะเกี่ยวกับเขาหรอกครับไม่เกี่ยวกับเขาหรอกแต่ว่า
ไงครับ
พูดตามตรงนะครับนี่ไม่ได้โกหกเลยนะครับ มันผมจำไม่ได้ครับ เมามอร์ฟีน <laughs> จำไม่ได้จริง
คือไม่ได้ว่าโพสต์ว่าโพสต์
ๆบางบางอย่างงงๆอยู่แต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนปกตินะฮะไม่ไม่เกี่ยวกับเขาหรอกใช่
หลายคนก็เลยโยงไปทางเขาเพราะว่าเขาเพิ่งไปเยี่ยมแล้วเราก็ขึ้นไอจี
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับตอนนี้คุยกันแล้วครับ
ข้อความนั้น
บอกว่าคุยกันแล้วคือเคลียร์กันทุกเรื่อง
เขาเจอมาแล้วครับเจอเจอเจอกิฟแล้วคุยแล้ว
เจอแล้วเคลียร์กันยังไงอะไรยังไงบ้าง
เคลียร์อะไรยังไงก็บ้างครับผมผมผมเข้าไปหาเข้าไปหา
อ่ามีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะ
ได้ฮะได้คุยได้คุยกันได้คุยกันส่วนหนึ่ง
มันทำให้สถานการณ์พลิกมาเป็นสิ่งที่ดีๆขึ้นหรือเปล่าครับพอ
เออ
ก็ดีขึ้นครับผมว่าบางทีมันไม่ได้คุยกันไงแล้วตอนตอนนี้คุยกันแล้ว
อืม
คุยกันเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือก็ยังได้คุยกันอยู่ไหมคะกับ
คุยคุยบ้างครับตอนนี้เพราะตอนนี้แบบว่าอยู่บ้านเฉยๆนิ่งๆไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่
ตัวน้องเข้ามาเยี่ยมบ้างไหมครับตอนที่เราป่วย
มานะมามามา
อันนี้คุยในฐานะเพื่อนหรือยังไงคะกับน้องเกรซ
มา ฮะน้องนะก็ก็ยังยังก็ยังคุยคุยกันนะฮะก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไปก่อน
ยังศึกษาดูใจกันเหมือนเดิมไหม
มีข่าวว่าน้อง
ก็ก็ยังเหมือนเดิมครับ
อ่าแต่เห็นว่ามีข่าวว่าน้องกลับไปหาแฟนเก่าอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ทราบเลยไม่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 ได้คุยถึงลึกถึงขั้นนั้นนะฮะ
ค่ะก็เรียกว่าออกมาอัปเดตอาการค่ะว่าตอนนี้เนี่ยอาการหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บก็เกือบจะหายเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พร้อมที่จะกลับมารับงานละครแล้วค่ะสำหรับแฟนๆที่คิดถึงหนุ่มพอร์ชนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวของนางเอกเอ่อขออภัยค่ะนักแสดงสาวเซ็กซี่สาวเมย์ พิชนาฎค่ะที่เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็มีหนุ่มๆเนี่ยส่งช่อดอกไม้มาให้อีกแล้วค่ะทำเอาหลายคนตามลุ้นว่าหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยเป็นใครค่ะเพราะว่าบางคนแอบสงสัยว่าจะใช่หนุ่มปาล์มหรือเปล่างานนี้สามีจะว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
แสดงว่าเขายังเป็นคนเดิมปะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็เขาไม่บอกอะไรไม่เขียนอะไรแต่คราวนี้วางไว้บนรถอะค่ะที่ลานจอดรถอะค่ะ
ส่งมาทุกวันเลยเหรอคะพี่เมย์
ไม่ไม่ทุกวันค่ะนานๆครั้ง
อันนี้เรายัง
ก็ดีใจนะคะ
น่าจะเป็นคนคนเดียวกับก่อนหน้านี้ไหมคะกับช่อสองช่อก่อนหน้านี้
มีการ์ดปะคะ
ก็น่าจะเป็นคนเดียวคงไม่ได้มีแบบหลายคนขนาดนั้นมั้งคะ
เขามีการ์ดไหมคะมีการ์ด
มีการ์ดแต่ก็ไม่ได้เขียนเลยอะค่ะ
พี่เมย์จะ
ก็รู้สึกดีที่มีมีคนมาแบบให้กำลังใจไม่ว่าจะเขาจะชอบหรือเขาอยากแค่ให้กำลังใจหรือจะเป็นแฟนคลับก็เหอะก็ก็รู้สึกดีเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วค่ะ
แต่เห็นพี่เมย์ติดแท็กให้เพื่อนๆบอกว่าใช่ของคุณหรือเปล่าอะไร
เพื่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่เพื่อนอันนั้นคือคนโรคจิตที่มาเช้ามาด่าเมย์ในไอจี แล้วก็มาด่าเมย์ว่าไม่ไม่สวยอย่างงู้นอย่างนี้เมย์ก็เลยเมย์ก็เลยเขียนว่าไม่สวยแต่มีคนส่งดอกไม้ให้นะคะ แล้วก็แท็กหาเขาว่าแฟนเธอหรือเปล่าแค่นั้นเอง มันก็ขำๆมาจริงๆมันไม่ซีเรียสหรอกเมย์ว่า ล้านคนมันก็ต้องมีคนป่วยหลายคนอยู่อะไรเงี้ยบางทีก็ทำไอจีปลอมๆเข้ามาตามด่าดาราไม่ว่าดาราทุกคนเจออะไรเงี้ยแต่เมื่อเช้าไม่ขำๆไม่ก็เลยเล่นกับเขาแค่นั้นเองไม่มีอะไรไม่ได้โกรธ
มีคนเข้าไปขายที่ใช่พี่ปาล์มอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อุ้ยไม่ไม่
ไม่ใช่ชัวร์
ไม่ใช่ปาไม่ค่อยไม่คงไม่เขาไม่ใช่คนที่ชอบส่งดอกไม้แบบนี้เท่าไหร่ค่ะ
อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
คนเดิม คนเดิมส่งมาง้อหรือเปล่า
คนนั้นหนอ
เออคนนั้นน่ะ
คนนั้น
คนนั้นถ้าเกิดว่าเขาส่งมาเขาเขาจะต้องทำอะไรให้เรารู้อะค่ะคนนั้นเขาชอบทิ้งหลักฐาน คนนั้นเขาไม่ค่อยเนียนนะจะมีหลักฐานให้เราแบบแบบเก็บได้ตลอด
อยากให้เขาแบบยังมีโอกาสไหมคะ
ให้โอกาสทุกคนเท่ากับให้โอกาสตัวเองค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่ามีหนุ่มๆคนไหนที่แบบพี่เมย์แบบว่าโอเคใช่ก็พร้อมที่จะแบบว่าเปิดตัวเลย
โอ้ยเมย์พร้อมมาหลายปีแล้วค่ะ
แสดงว่าความด้วยความรักครั้งนี้เมย์เปิดใจเต็มที่เลย
พร้อมมาก เออเปิดใจไหมให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าเมย์ไม่อยากที่เมย์ไม่ได้ไม่ได้แบบ ขาดอะเมย์เมย์เมย์มีครบหมดฉะนั้นถ้าจะมีมาเพิ่มมันต้องดีค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของเพื่อนสาวคนสนิทอย่างสาวแป้งอรจิราที่ล่าสุดออกมาแถลงข่าวว่าได้เซ็นใบหย่ากับอดีตสามีผู้กองต้อมเรียบร้อยแล้วงานนี้สาวเมย์ค่ะก็เผยว่าพอจะทราบเรื่องบ้างแต่ก็ยอมรับว่าตกใจแล้วก็พร้อมจะให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างเพื่อนเสมอค่ะ
แต่ก็โทรถามเมื่อวานเขาถ่ายละคร
แถลงข่าว
คือก็ให้กำลังใจว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาโอเคโอเคอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงค่ะบอกตรงว่าเป็นห่วงก็ก็รักเขาเดี๋ยวคืนนี้คงได้ปลอบประโลมกันว่าเป็นยังไงวันนี้ไปต้องดูก่อนว่าวุ้นว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็อยากเจอคบกันแบบสามคนอะไรเงี้ย
แต่เห็นเขามีโปรแกรมจะไป
จะไป
ต่างประเทศด้วยกัน
อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นทริปที่นานมากแล้วแล้วก็ชวนไปด้วยแต่ว่าเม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 ว่ามันไกลไปเมขี้เกียจไปอะไรเงี้ยแล้วเมไปแล้วเมไม่มีคู่ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เลยก็เลย
ไม่มีคู่เหรอ
ไม่มีค่ะก็ตอนแรกคิดว่าเขาจะไปด้วยกันไงแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ทำวีซ่าอะไรทันไหมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้อะค่ะเป็นทริปที่เราแบบได้ยินว่าเขา plan ไว้นานแล้วแล้วตอนแรกชวนด้วย
เรื่อง เรื่องของแป้งนี่เมย์มีรู้ระแคะระคายก่อนหน้านี้บ้างไหมครับ
ไม่รู้เลยก็มีแค่วันวาเลนไทน์ที่ตามไปหาที่ฮ่องกงแล้วเห็นว่าเขาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีแบบอดีตสามีด้วยแค่นั้นเอง
พอพอทราบข่าวตกใจนะฮะพอทราบข่าว
ตอนทราบข่าว
ตกใจค่ะตกใจค่ะก็เป็นเรื่องของคือเขาไม่ปรึกษาแต่เอาเป็นว่าเมย์เมย์ขอไม่พูดดีกว่าเนาะเราพูดเรื่องคนอื่นคงไม่ดีให้เขาตอบเองดีกว่าค่ะ
อยากให้กำลังใจอะไรพี่แป้งบ้างคะ
ก็ยังไงก็มีเมย์อยู่แล้วค่ะ เมย์ยังไม่มีสามีเมย์ดูแลได้เต็มที่ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะสำหรับสาวเมย์แล้วก็สาวแป้งนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวของสาวเกรซ กาญจน์เกล้าค่ะที่ล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวพักงานละครไปนานกว่าสิบเดือนเพื่อลุยงานธุรกิจแบบเต็มตัวนั่นเองค่ะล่าสุดสาวเกรซก็ออกมาอัปเดตค่ะว่าเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานละครให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็หลังจากปีกมงกุฎก็พักมาประมาณเอ่อ จะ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 สิบเดือนได้แล้วมั้งคะที่ไม่ได้ถ่ายละครก็จำความรู้สึกไม่ได้แล้ว เพราะว่าเกสขอเขาไม่รับอะเพราะว่าเราต้องการที่จะเกสเป็นคนที่โฟกัสอะไรได้ทีละเรื่องอะค่ะแล้วถ้าสมมติว่าถ่ายละครเนี่ยมันก็หมดไปละ สามวันสี่วันอาทิตย์หนึ่งเราก็มีเวลา work สำหรับงานเราจริงๆเดี๋ยวน้อยแต่ว่าก็จะเปิดกล้องแล้วสำหรับเดือนหน้าละคร ใช่ก็เดี๋ยวก็ได้เจอกัน
ก็
มีค่ะ ก็ติดต่อมาทุกปีแต่เกสก็ยังยังไม่ถ่ายอ่ะยังไม่ใช่แนวอยู่ดี อืมใช่
ของเราต้องเป็นคอนเซปต์ไหนคะ
อะไรนะคะ
เราเป็นคอนเซปต์ประมาณไหน
ไม่จำเป็นต้องมีคอนเซ็ปต์ค่ะ ถ้าเกสถ่ายอยากจะถ่ายเดี๋ยวก็คงถ่ายเอง แต่ว่าตอนนี้มันมันมันยังไม่พร้อม แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากถ่ายเลยอะไรเงี้ย
ค่ะส่วนเรื่องหัวใจค่ะที่ตอนนี้ใครๆก็มองว่าสาวเกรซโสดแล้วเนื้อหอมงานนี้จะมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
สบายค่ะ เรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่า
มีใครมาอาสาดูแลหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีเลยก็มีแต่คนแบบว่าเข้ามาทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็สบายๆก็เป็นเพื่อนเป็นพี่กันไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มียังไม่มีอะไรที่จะต้องรีบไง
หลายคนจะมองว่าเราเนื้อหอมโสดเนื้อหอม
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงที่โสดนะคะใครๆก็สามารถทำมาเข้ามาทำความรู้จักได้แต่ว่าทุกคนก็สบายๆกันไปก่อน เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนดีกว่าอืม
อย่างพี่ก้องเองมีโอกาสได้ได้คุยกันอยู่ไหมคะ
เอ่อมีโอกาสได้คุยกันบ้างค่ะ
หัวใจยังไม่พร้อมมีใครหรือเปล่าคะ
ก็ถือว่ายังไม่พร้อมไหมก็อาจจะยังนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ เรื่องเรื่องครอบครัวด้วยอะไรด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ก็ถือว่าเป็นช่วงที่พักๆสบาย ๆ ให้ตัวเองลุยธุรกิจ แล้วก็ลุยงานละครอีกรอบหนึ่งนี่พูดจริง ๆ ว่าจำไม่ได้เลยว่าบรรยากาศการถ่ายละครเป็นยังไงเพราะว่าห่างหายไปนานมากนานมากแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายข่าวกันที่ปิดท้ายข่าวเบรกแรกกันที่ข่าวของหนุ่มเพชรกิจค่ะที่เรียกว่าตอนนี้หลายๆคนก็ลุ้นค่ะอยากจะให้จิ้นแล้วก็กิ๊กนอกจอกับสาวปางวรันเอ่อขออภัยค่ะสาวปางกันนรันนั่นเองค่ะงานนี้โอกาสจะมีลุ้นขึ้นหรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังเจ้าตัวกันค่ะ
อย่างที่บอกนะคือเล่นด้วยกันนะครับ มันก็เลยมีความสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบมีถ่ายแบบด้วยกันอะไรเนี้ยแต่ยังไม่ยังยังไม่ได้ถ่ายด้วยกัน ก็เห็นบอกว่าอาจจะมีงานถ่ายด้วยกัน
อย่างผู้จัดการเราก็อยากเชียร์ว่าเออให้เป็นแฟนกันทั้งจิ้นนอกจอในจอยังไงก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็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 มันก็ตามเหมาะสมเลยครับก็ใช่ครับเออเหมือนกับอ่าเหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นน้องกันอยู่ครับตอนนี้คืออนาคตมันไม่แน่นอนเราก็ยังไม่ได้เอ่อถึงจุดนั้นที่ว่าเราต้องจีบนู่นนี่นั่นไม่ใช่ครับ ก็ลุ้นก็ลุ้นต่อไปแหละครับก็ต้องมันคือมันคือเรารู้จักกันมาปีกว่ามันปีกว่ามันคือเราจะรู้รู้นิสัยใจคอหมดละ
เวลาโดน
ก็คุยกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจกันใช่ว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอ๊ะแล้วเวลาโดนเชียร์มีคอยตามไหมคะ
เออคอยตามไหมเหรอก็ก็ปกติครับก็เหมือนกับเราให้เป็นคำพูดให้กำลังใจน้องเขามากกว่า
น้องเขาเป็นสเปคเราไหมครับ
เออก็ ก็ประมาณหนึ่งครับ
แต่หลายคนจะเป็นลุ้นใช่ไหม
อ่า เอออันนี้คือต้องลุ้นต่อไปนะครับยังยังยังบอกไม่ได้ฮะ
ฝั่งเปิ้ล
ค่ะที่โอกาสพัฒนาไม่ค่อยจะมีให้ได้ลุ้นกันมันเป็นเพราะว่าหนุ่มเพชรเนี่ยมีสาวรู้ใจอยู่แล้วหรือเปล่างานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ส่วนตัวตอนนี้มีคนคุยบ้างไหมคะ
ก็มีก็มีครับก็มีคนคุยครับ
เป็นนอกวงการหรือว่า
อ่า ใช่นอกวงการนะ
แล้วเขาจะเข้าใจผิดไหมเพราะว่าเราก็มีข่าวกับปาง
เอออย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็เรายังอ่าเหมือนกับเหมือนโสดอยู่ครับไม่ไม่อะคือจริงๆไม่ไม่ได้กลัวเขาน้อยใจหรอกคือเขาเขาเขารู้อยู่แล้วใช่ครับ
เขาเข้าใจใช่ไหมมีข่าวกับสาวๆแต่เรา
เข้าใจครับเข้าใจครับคือเราทำงานด้านนี้เขาก็เข้าใจอยู่ละ
จะเปิดตัวเออ
เปิดตัว
ยังยังยังครับทำงานก่อนรีบไปไหนล่ะ
กลัว
ไม่ไม่ไม่ห้ามครับคือปุ๊บก็แต่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ไม่เปิดกลัวกระแสจะตกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพชร
ไม่ไม่ครับไม่ ก็เราก็ทำทำงานของเราไปครับ
ค่ะขอบคุณคุณธนากรค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันประมวลทิพย์สุขนตุลและคุณธนากรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสำหรับสุดสัปดาห์วันนี้ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในการพักผ่อนในวันหยุดที่จะถึงในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสวัสดีค่ะ
INN Dara News.